จริงค่ะ แต่โดยทั่วไปแล้วเด็กที่แพ้อาหารจะได้รับคำแนะนำให้เลี่ยงอาหารที่สงสัยว่าแพ้ จนกว่าอาการแพ้จะดีขึ้นตามช่วงอายุค่ะ แต่อย่างไรก็ตามอาหารหลายชนิดมีโอกาสหายแพ้ได้น้อย หรือในบางครั้งเด็กๆมีอาการแพ้อาหารมาก จนไม่สามารถหายจากการแพ้อาหารได้ตามช่วงอายุค่ะ นอกจากนี้อาหารบางชนิดสามารถหลีกเลี่ยงได้ยากนะคะ เนื่องจากปะปนอยู่ในส่วนประกอบของอาหาร และฉลากอาหารไม่ได้ระบุ จนทำให้เด็กๆได้รับประทานอาหารนั้นโดยไม่ได้ตั้งใจ และทำให้เกิดอาการแพ้ได้ค่ะ ในปัจจุบันนี้การรักษาการแพ้อาหารสามารถทำได้ในกรณีที่เป็นการแพ้อาหารแบบเฉียบพลัน ที่เรียกว่าวิธีการรักษาการแพ้อาหารโดยวิธีรับประทาน Oral Immunotherapy ค่ะ การรักษานี้จะทำเฉพาะในรายที่ไม่หายจากการแพ้อาหารตามระยะเวลาที่เหมาะสม ร่วมกับไม่สามารถหลีกเลี่ยงอาหารชนิดนั้นๆได้ หรือการแพ้อาหารมีผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยและครอบครัวค่ะ โดยผู้ปกครองจะต้องเข้าใจถึงความเสี่ยงของการรักษาโดยวิธีนี้อย่างละเอียด และการรักษานี้จะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์เท่านั้นนะคะ